พี่พี่พี่หลุยคะถามถึงพี่นุ่นนิดนึงล่าสุดเหมือนแบบพี่นุ่นไปทำนู่นนี่นี่อะไรกันหน้าค่อนข้างเยอะคนก็เลยแซวว่าแบบ
ครับ ครับ ว่า
พี่พี่หลุยโอเคหรือเปล่า
อ่า
สวยขนาดนี้
ผมก็โอเคนะผมก็พยายามที่จะเอ่อเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วกันในการตัดการในการตัดสินใจของเขาถ้าคือเขาถ้าเขา
อืม
hap
สูงไป
ถ้าถ้าเขา happy เราก็ happy ครับก็คือถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บเขาก็จะเกิดความมั่นใจแล้วก็
อืม อืม
happy ผมก็โอเคครับ
เห็นพี่นุ่นเองก็บอกว่าเหมือนแบบบางทีพี่หลุยก็เหมือนจำจำไม่ค่อยได้
เอามันจะไม่
เวลาเปลี่ยนเปลี่ยน
บ้าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขาแซวเล่นแล้วล่ะไม่ไม่ใช่แล้วล่ะถ้าจำไม่ได้ก็น่าจะหัวแตกนะฮะแต่ว่าผมว่ามันมันไม่ก็เรื่องเสริมสวยนี่มันก็ไม่เข้าใครออกใครเขาก็อยากที่จะทำเรื่องของผู้หญิงครับเราก็พยายามที่จะเข้าใจตรงนั้นครับ
เป็นเรื่องของผู้หญิงเนอะ
เขามาปรึกษาก่อนไหมคะ
เวลาเขาอยากทำอะไรเขามีปรึกษาไหม
อ่าปรึกษามีครับมีแบบถามนิดๆหน่อยๆบ้างแค่นั้นเองครับ
อืมมีส่วนที่ห้ามไหมคะว่าตรงนี้ห้ามนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห้ามความจริงเราก็ไม่อยากที่จะห้ามเขาอะฮะแต่ว่าเราก็พยายามบอกเขาว่าเอ้ยอย่าอย่าเยอะเกินไปนะหรือว่าขอเป็นแบบพอดีพอดีหน่อยแล้วกันไม่ต้องเกินเลยครับ
อืม
แล้วตอนนี้มีขอทำส่วนไหนเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีผมมันแหละฮะพอดีผมอยากจะอ๋อ
หน้าอกเหรอพี่หลุยของพี่หลุย
ไม่มี พอก่อน ผมไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วพี่นุ่นมีชวนชวนพี่ไปทำไหมฮะ
อืมแต่ก็เข้าใจพี่เขา
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
เป็นความสุขของพี่นุ่นก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ก็ก็เข้าใจครับคือถ้ามันเป็นความสุขของเขาเขาอยากจะทำก็อันนั้นก็เรื่องของเขาในส่วนหนึ่งด้วย
อืมทำทำแล้วสวยแล้วเราก็โอเคเนาะในฐานะแฟน
ครับใช่ครับ
อ่าสำหรับตอนนี้ถือว่าโอเคยังคะพี่
ส่วนตัวพี่หลุยอยากให้เออโออยากให้หยุดหรือไม่
อะไร ผมก็อยากที่จะให้หยุดนะก็คือว่าไม่อยากที่จะให้เยอะเกินไปเพราะว่ามันจะบางครั้งเนี่ยผมก็ได้อ่านในนิตยสารเมืองนอกบ้างมันมันก็มีที่ว่ามันจะติด
ค่ะ
ติด
เป็นจะเป็นการสิ่งเป็นเป็นสิ่งเสพติดเหมือนกันที่ว่าเราจะทำมันก็คือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันไม่ทันแล้วมันคือสายเกินไปแล้วแล้วมันก็จะ
อืม
ไม่ดีครับผมว่าอันนั้นอันนั้นอันน่าจะเยอะเกินไปครับ
เคยพูดเรื่องนี้กับพี่นุ่นบ้างไหมคะว่ากลัวว่าจะติดหรือว่าได้อะไร
มันก็มีครับมีครับมีมีการบอกกับเขาไว้แล้วครับ
เขาเชื่อไหม
เขาว่าไง
เขา
คะเขาว่า
บ้าง
เข้าใจไหมเวลาพูด
ไงบ้างเข้าใจไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าพูดแล้วทะเลาะกันเลย
ผมผมไม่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 ทะเลาะไม่ไม่ไม่ทะเลาะหรอกครับมันเขาก็เหมือนก็ก็จะเชื่อนะฮะเขาก็เขาก็รับฟังครับ
อืม